พาไปสัมผัสซึมซับวิถีชีวิตและเรียนรู้วัฒนธรรมแหล่งแม่น้ำภาชี กับชาวกะเหรี่ยงขนานแท้ที่ส่งต่อมาจากรุ่นสู่รุ่น ณ หมู่บ้านห้วยน้ำหนัก อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีกันค่ะ
สวัสดีบ้านห้วยน้ำหนัก
บ้านห้วยน้ำหนักเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ไม่ได้เป็นที่รู้จักมากนัก ตั้งห่างจากตัวอำเภอสวนผึ้งเพียง สี่สิบ กิโลเมตร เป็นหมู่บ้านในอำเภอสวนผึ้งที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรทั้งน้ำและดิน ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนมาค้นหามุมมองที่น่าสนใจจากหมู่บ้านห้วยน้ำหนัก ขอบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอน และที่พักของเราในคืนนี้มีชื่อว่าปากยออนะแคมป์ คำว่าอนะเป็นภาษากะเหรี่ยง มีความหมายว่าน้ำมากหรือน้ำหนักค่ะ มาถึงแล้วก็ทำการกางเต็นท์กันก่อนเลย เป็นลานกางเต็นท์ของหมู่บ้านที่ชาวบ้านช่วยกันดูแล ตั้งอยู่ริมธารแม่น้ำภาชี และเป็นแหล่งน้ำที่คนในหมู่บ้านรวมถึงเด็กๆ จะพากันมาเล่นน้ำหลังเลิกเรียน ดูสนุกสนานซุกซน ชวนให้เราระลึกถึงวัยเด็กกันเลยล่ะค่ะ
น้ำเย็นไหม เย็นเนาะ
เด็กๆในหมู่บ้านทุกคนคือน่ารักมากจริงๆ การใช้ชีวิตของผู้คนที่นี่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความอบอุ่น พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างพวกเราด้วยความเป็นกันเองอย่างน่าอัศจรรย์ใจ นี่แหละค่ะความไม่ธรรมดาที่ซุกซ่อนอยู่ณหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ ลานกางเต็นท์ที่นี่ตั้งอยู่ริมธารแม่น้ำภาชีเกือบทุกลาน ท่ามกลางธรรมชาติ ป่าไม้หุบเขาที่เย็นสบายริมลำธารน้ำที่ไหลมาจากเทือกเขาตะนาวศรี ไหลลงแม่น้ำภาชีที่ทอดผ่านยาวหลายกิโลเมตร และในบรรยากาศที่ดูร่มรื่นท่ามกลางธรรมชาติ ก็มีต้นไม้น้อยใหญ่ที่ชาวบ้านแถบนี้ยังคงอนุรักษ์ไว้ให้อยู่คู่ท้องถิ่นไปจนถึงลูกหลาน และด้วยความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรทางธรรมชาติของที่นี่ ชาวบ้านที่บ้านห้วยน้ำหนักจึงสามารถหาวัตถุดิบเพื่อประกอบอาหารจากธรรมชาติได้ง่ายๆ ทำให้พวกเราได้มีโอกาสชิมกับข้าวอาหารพื้นถิ่นจากฝีมือชาวกะเหรี่ยงแท้ๆอีกด้วยค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นพืชผัก เช่นการเก็บผักกูดจากแหล่งน้ำ หน่อไม้ หยวกกล้วย และเมนูพิเศษของเย็นนี้ก็คือ แกงหยวกกล้วยใส่หมู เสน่ห์ของแกงหยวกกล้วยของชาวกะเหรี่ยงนะคะ คือการใส่ข้าวคั่วและมะขามเปียก ทำให้มีกลิ่นหอมน่าทาน ปกติเอาไว้รับแขกในเดือนเก้า ซึ่งเป็นเดือนที่มีประเพณีกินข้าวห่อค่ะอีกหนึ่งเมนูคือน้ำพริกกะเหรี่ยง เมนูนี้ใครชอบทานเผ็ดต้องถูกใจแน่นอน เพราะมันเผ็ดมากจริงๆค่ะ แถมยังได้เรียนรู้ภาษากะเหรี่ยง แต่ละคำที่ฟังแล้วก็รู้สึกนึกสนใจ มีรอยยิ้มเกิดขึ้นกับประโยคต่างๆ ที่จะมีชาวบ้านมาพูดให้ฟัง ยกตัวอย่างเช่นคำว่า อุ๊ยเกอะ แปลว่าอร่อยมากๆ พูดมาซะขนาดนี้แล้วก็ต้องมาชิมกันแล้วล่ะค่ะ ตื่นเช้ามาก็จะมีกิจกรรมทำมือสินค้าท้องถิ่น อย่างโมบายคังดง ซึ่งในภาษากะเหรี่ยงหมายถึงรังใยแมงมุม ตามความเชื่อหมายถึงการคุ้มครองปกปักรักษา มีสีสันสวยงามให้เลือก เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะไม่ว่าจะไปที่ไหนในหมู่บ้านกะเหรี่ยง เราก็จะเห็นคังดงติดประดับอยู่ทุกที่เลย
มันก็มีที่มาที่ไปของเขานะถ้าถ้าสมมติว่ามีใยแมงมุมเข้าไปอยู่ในบ้านจริงๆแล้วเขาถือว่าเป็นโชคเป็นลาภคือแมงมุมนำโชคนำลาภมาให้อะไรประมาณนี้
อันนี้แมงมุมอ่ะ
นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์เครื่องมือทำมาหากินที่ทำขึ้นเองตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ และมีการคิดค้นทำขึ้นมาจากวัสดุธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นเมชิเคาะหรือตะคอง เป็นอุปกรณ์ที่ทำมาจากไม้ไผ่จับสาน เวลาที่ออกไปหาปลาจะใช้มัดติดกับลำตัว เมื่อจับปลาได้จะเก็บไว้ในอุปกรณ์ชนิดนี้ค่ะ กือหรือกระบุง ทำมาจากไม้ไผ่ที่มีความแข็งแรงและหนา จับสานแบบละเอียด มีความคงทนสามารถใช้ได้นานสมัยก่อนใช้เก็บเสื้อผ้า หรือเก็บเมล็ดข้าว ข้าวโพด เพราะมีความถี่ไม่รั่ว สามารถเก็บวัสดุต่างๆได้อีกหลายชนิด สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วมาจากภูมิปัญญาของชาวกะเหรี่ยง ซึ่งนับได้ว่าเป็นความกลมกลืนกับธรรมชาติได้อย่างลึกซึ้ง นับวันสิ่งเหล่านี้ก็เริ่มหายากขึ้นทุกทีค่ะ เรียกได้ว่าเป็นบุญตากันเลยทีเดียว
พืชร้อนยาก
กะเหรี่ยงเขาเรียกปุแต่
เป็นนะ อ๋อ
คนไทยเขาเรียกบาเพื่อเอาไว้เอาไว้แบก
เอาไว้แบก แบกของข้างหลัง
ข้างหลังก็ได้ข้างหน้าก็ได้
ไว้ข้างหลัง
เออวิดาวิดาละควาขี้ก็มา
อันนี้เขาเรียกขี้กะเหรี่ยงเขาเรียกขี้
นี่
ขี้
ค่ะ
อ๋อ
เอาไว้ตากพริกแห้งตากพริก
คือเขาเอาไว้ตาก ตากพริกได้ตากยาเส้นได้คือส่วนใหญ่กะเหรี่ยงเขาจะเอาไว้ตากยาเส้น เขาเรียก นึ่งไข่
นี่ไก่ผ้ามันหมี่มาก
เออ ที่เขาเอาไว้ทอผ้ากะเหรี่ยงอ่ะ
นี่ก็เป็นทอเองเลยไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
ทอเองค่ะ
มีปักเนี่ยเขาปัก
ใช้เวลานานมาก
ขอทอแต่ละปักนี่นี่ก็เหรียญแท้ๆนะ
กว่าจะได้
นะก็เหรียญโบราณนะ
ค่ะ
ไม่ค่อยมีแล้วนะ
และใกล้ๆนี้ก็ยังมีโรงฝึกทอผ้าพระราชทานด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังความเป็นมากันเลยค่ะ
สวัสดีครับกับผมร้อยเอกสุรศักดิ์ ตันมณีครับเจ้าหน้าที่ประจำโครงการศูนย์ศิลปาชีพสวนผึ้งราชบุรีนะครับในส่วนของที่มาที่ไปของศูนย์ศิลปาชีพสวนผึ้งราชบุรีนะครับเกิดจากมีการจัดตั้งโครงการสวนป่าเฉลิมพระเกียรติในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับเพื่อดำเนินการแก้ปัญหาป่าเสื่อมโทรมนะครับโดยการปลูกป่าทดแทนเป็นพื้นที่จำนวนหนึ่งร้อยไร่เพื่อป้องปรามไม่ให้มีการตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็ให้ราษฎรในพื้นที่เนี่ยมีอาชีพทำกินนะครับมีการดำเนินการรับสมัครสมาชิกในพื้นที่ไปฝึกอบรมที่กองศิลปาชีพและมีการฝึกอาชีพที่พระราชวังไกลกังวลมีการดำเนินการฝึกหัตถศิลป์นะครับในส่วนของปักผ้าทอผ้าและจักสานไม้ไผ่ละเอียดคนในพื้นที่มีอาชีพแล้วได้รับพระราชทานจากพระพันปีหลวงครับโรงฝึกทอพระราชทานบ้านห้วยน้ำหนักนะครับก็จะ มีสมาชิกของศูนย์นะครับดำเนินการฝึกทางหัตถศิลป์อยู่ด้วยกันสองส่วนก็คือการปักผ้าซึ่งดั้งเดิมเนี่ยก็เขาจะใช้เป็นไหมสังเคราะห์หรือไหมวีนัสแต่ว่ามีการไป รับเสด็จสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอสิริวัณวลีนารีรัตน์ซึ่งพระองค์ให้ดำเนินการปักโดยที่ว่าใช้สีจากธรรมชาติในส่วนของการทอผ้าไหมเป็นทอผ้าไหมจกนะครับลายจะเป็นลายลายดั้งเดิมของเขาก็คือลายของผ้าจกกะเหรี่ยงนะครับในส่วนของสมาชิกเราก็จะเป็นป้านฤมลจอมีนะครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นสมาชิกที่มีความสามารถเพราะว่าทั้งตัวผลิตภัณฑ์และตัวสมาชิกเองก็ไปเข้าเฝ้าพระองค์เจ้าสิริวัณวลีทุกปีนะครับสามารถจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับเข้าไปดูได้ว่าพี่น้องเราในส่วนที่เป็นชนกลุ่มน้อยเนี่ยเขามีฝีมือที่ไม่น้อยหน้าใครแน่นอนครับ
ได้ชมการทอผ้าไปแล้ว เดี๋ยวเราไปหาปราชญ์ท้องถิ่นด้านการตีเม็ดเงินกะเหรี่ยงกันบ้างค่ะ การตีเม็ดเงินเป็นงานฝีมือดั้งเดิม ซึ่งเป็นเครื่องประดับของชาวกะเหรี่ยง เช่นสร้อยข้อมือ กำไล หรือพวกแหวน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านลุงจริง เป็นครอบครัวช่างฝีมือเครื่องเงิน ลุงจริงได้เรียนรู้การตีเม็ดเงินจากครอบครัวคนจีน ที่มาทำเหมืองแร่และตั้งรกรากในสวนผึ้งสมัยยุคเหมืองแร่รุ่งเรืองค่ะ พวกเราก็เลยมาเรียนรู้ที่มาของเม็ดเงินขึ้นรูปด้วยมือจากลุงแกอีกทีลุงจริงแกเป็นคนอารมณ์ดีมากเลยค่ะ พูดจาสุภาพ ยิ้มแย้มอยู่เสมอ และเป็นคนที่สามารถตีเม็ดเงินกะเหรี่ยงได้อย่างสวยงาม ชาวกะเหรี่ยงในพื้นที่มักสั่งซื้อสร้อยเม็ดเงิน และสร้อยข้อมือเม็ดเงินจากครอบครัวลุงจริง เพื่อสวมใส่และเก็บไว้ให้ลูกหลานค่ะ และหมู่บ้านที่มีบรรยากาศท่ามกลางธรรมชาติที่ร่มรื่นแบบนี้ ก็ยังมีพื้นที่ลานกางเต็นท์อีกมากมายที่น่าสนใจไม่แพ้กัน เพราะมีลำธารขนาดเล็กไหลผ่าน ทำให้มีอากาศเย็นสดชื่นตลอดปี และยังมีผลไม้ตามฤดูกาลให้ทานกันอีกด้วยนะ ไม่มาไม่ได้แล้ว ได้มากางเต็นท์นอนฟังเสียงน้ำไหลชิลๆกับอากาศดีๆ ดื่มด่ำกับธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ พร้อมเรียนรู้วัฒนธรรมชาวกะเหรี่ยงแท้กันแบบถึงใจ เลยอยากให้ชวนกันมาสัมผัสซึมซับวิถีชีวิตธรรมดาที่ไม่ธรรมดา และสร้างรายได้ให้กับชุมชนที่น่าอยู่แบบนี้ ให้สืบสานความเป็นอัตลักษณ์อันมีเสน่ห์ต่อไป มาเที่ยวบ้านห้วยน้ำหนักกันเยอะๆนะคะ
บ๊ายบาย